เป็นเรื่องสิแบบนี้บังเอิญเกินไปไหม มายด์ ณภศศิใส่ชุดเหมือนแอฟทักษอร แบบนี้คอมเมนต์ซัดกันนัวรัวๆระอุไอจีไปเลยหนึ่งวันพันกว่าเรื่องสำหรับมายด์ ณภศศิขยับตัวนิดก็เป็นเรื่อง เพราะโดนจับจ้องตลอดหลังตกเป็นข่าวว่าเป็นสาวคนใหม่ของสงกรานต์เตชะณรงค์และเป็นเรื่องอีกจนได้ หลังมายด์ไปออกงานล่าสุด และโพสต์ไปชมคอนเสิร์ต โดยมาในลุคสวยสง่ารถหรูมาส่ง แฟนคลับแห่ชมเพียบ แต่งานนี้เป็นเรื่องดราม่าอีกจนได้ เมื่อมีคนไปโฟกัสชุดของสาวมายด์ว่าเหมือนชุดของแอฟทักษอรที่เพิ่งออกงานไปเมื่อวันก่อนเช่นกัน โดยชาวเน็ตได้เข้ามาซัดกันนัวใต้คอมเมนต์ของชาวเน็ตรายหนึ่งที่บอกว่าสวยค่ะ แต่ชุดเหมือนกันกับแอฟเลยค่ะ แบบนี้ก็เป็นเรื่องให้ชาวเน็ตได้เข้ามาถามว่าทำไมต้องแขวะทำให้มายด์เสียความรู้สึก งานนี้อีกฝ่ายเลยเข้ามาชี้แจงว่าไม่ได้แขวะ แค่บอกว่าชุดเหมือนกันจะดิ้นทำไม จากนั้นก็ด่ากันยับแบบรัวๆ กลายเป็นดราม่ากลางไอจีกันเลยทีเดียว และใน IG แอฟทักษอรก็โพสต์ภาพในชุดเหมือนกันที่เพิ่งไปออกงานเมื่อวันก่อน นอกจากคอมเมนต์แห่ชมแม่แอฟสวยมากๆแล้ว ก็มีคอมเมนต์ทักชุดสวยจุดประเด็นดราม่าขึ้นมาอีกว่าเลื่อนฟีดตกใจชุด คนจัดชุดบังเอิญหรือจงใจให้เหมือนกัน ใดๆ คือแม่แอฟสวยกว่าทำเอามีคนเข้ามาคอมเมนต์ทั้งเห็นด้วย และอีกมุมก็เตือนว่าไม่ควรไปเปรียบเทียบกับใคร บ้างก็บอกว่าแอฟใส่ชุดนี้ก่อนออกงานมา 2-3 วันแต่เพิ่งมาลงรูปจ้า แต่เรื่องนี้ต้องหยุดเป็นเรื่องก่อน เพราะมายด์ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอในช่อง TikTok ส่วนตัว เป็นคอนเทนต์ vlog ที่เจ้าตัวได้ไปออกงานอีเวนต์ชมคอนเสิร์ต ซึ่งเป็นอีเวนต์ที่มายด์ได้สวมชุดดังกล่าวจนกลายเป็นดราม่าภายในคลิปจะเห็นว่าตอนแรกมายด์ได้สวมชุดสีน้ำเงินยาว แต่สุดท้ายเปลี่ยนมาสวมอีกชุด เพราะมีปัญหาในเรื่องของการเดินทาง โดยเจ้าตัวได้อธิบายเอาไว้ในต้นคลิปว่า วันนี้จะพาไปอีเวนต์ด้วยกัน แต่มีเรื่องพีคก่อนไปงาน
เกิดเรื่องพีคตอนไปงานค่ะ
ฉัน
ก็เลยต้องเอาเข้ามาทันบนเรื่องมันก็มีอยู่ว่ากางเกงของชุดของเรามันยาวมากๆเกินไปไม่สามารถใส่เดินได้เราก็เลยต้องวิ่งมาที่เอ็มโพเรียมเพื่อมาเปลี่ยนชุดกระทันหัน
รถ เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแบบทันเวลาสุดๆค่ะ
เราก็ต้องรีบขับรถไปเจอผู้จัดการกันต่อนะคะ
แหม่บังเอิญเหมือนหรือตั้งใจเหมือนอันนี้ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆ ก็เป็นเรื่องไปแล้วล่ะจ้า